ฮาระ ครอบครัวที่มีชีวิตที่ดูปกติ แต่เต็มไปด้วยความซับซ้อนภายใน ทุกปี ครอบครัวนี้จะมารวมตัวกัน เพื่อระลึกถึงการเสียชีวิตของลูกชายคนโต ยูกิ ที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว การกลับมาของริคุ ลูกชายคนรองที่กลับมาจากโตเกียว เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมตัวของครอบครัวในครั้งนี้ เขากลับมาพร้อมกับภรรยา ยูมิ และลูกชายของเขา การกลับมาของริคุไม่ใช่แค่การกลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ยังการตั้งคำถามในครอบครัว ถึงการเลือกเส้นทางชีวิตของเขา และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับพ่อแม่ พ่อของริคุ ยาสุอากิ ฮาระ เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกเคร่งเครียด และซึมเศร้า เขามักจะรู้สึกผิดหวังในตัวลูกชายคนรอง ริคุ ที่ไม่สามารถทำให้เขาภูมิใจได้ เหมือนกับลูกชายคนโตที่เสียชีวิตไปแล้ว เขามักจะพูดคุยเกี่ยวกับลูกชายคนโตด้วยความรักที่ชัดเจน ทำให้ริคุรู้สึกไม่ค่อยมีที่ยืนในครอบครัว ซึ่งสร้างความตึงเครียดอย่างมากในความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก แม้ว่าริคุจะมีชีวิตที่แตกต่างจากพี่ชายที่เสียชีวิตไป แต่เขาก็รู้สึกกดดันจากการที่พ่อของเขาหวังให้เขาทำสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้ครอบครัวภูมิใจ การที่ริคุไม่สามารถทำให้พ่อพอใจได้ เป็นจุดที่ทำให้เขามีความรู้สึกผิดและห่างเหินจากครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างริคุและพ่อเต็มไปด้วยความท้าทายและความเข้าใจผิด ในขณะที่ครอบครัวกำลังพูดคุยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพี่ชายคนโตในระหว่างมื้ออาหาร ริคุและนาโอโกะรับบทโดยคิรินคีกิ น้องสาวของเขา มีการพูดคุยกันในเชิงลึกถึงความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ในใจ พวกเขาต่างก็รู้สึกถึงความขัดแย้ง ระหว่างการทำตามความคาดหวังของพ่อ และการที่พวกเขาต้องการจะมีชีวิตของตัวเอง ในขณะ